สวัสดีครับเพื่อนๆ จากคลิปที่แล้วนะครับ กับเจ้าไฟ 150 cc ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการถอดแบตทิ้งแล้วก็ลองหาแบตมาใส่นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ 5M นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่านะครับ ผมว่ารุ่นนี้น่าจะใช้แบตประมาณอยู่ที่ 6-7 แอมป์นะครับ อันนี้ผมลองใส่ 5 แอมป์ไปก่อน เปิดกุญแจ อ๋อข้อสำคัญนะครับ ใส่แบตเตอรี่ให้ถูกขั้วนะครับ ลบกับบวกนะครับ อย่าผิดพลาดนะครับ เอาให้ชัวร์นะครับ บวกกับบวกลบกับลบนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ เปิดกุญแจแล้วนะครับ แต่ก็เสียงดังมากนะครับ รู้สึกว่าไฟจะแรงนะครับ เดี๋ยวผมก็ใส่เกียร์ว่างนะครับ ใส่เกียร์ว่างแล้วก็ผมจะลากไดสตาร์ทดูนะครับ นี่ครับผมจะกดดูนะครับ ว่าไดสตาร์ทจะติดหรือเปล่า โอเคนะครับ ไดสตาร์ททำงานได้นะครับ แต่ รู้สึกว่าไฟจะไม่พอนะครับ แต่มันก็ พอไปได้อยู่นะครับสำหรับแบต 5 แอมป์นะครับ ผมว่านู่นแหละ 7-8 แอมป์นู่นแหละครับ โอเคครับ ผมก็ จะลอง test เครื่องแล้วนะครับ ผมได้ถอดคาบูกับท่อไอดีออกแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ปากโล่งๆอย่างนี้ครับ ผมจะทดสอบโดยการใช้น้ำมันนะครับ ใส่ขวด แล้วก็ค่อยๆฉีดเข้าไปแล้วก็ดึงไดสตาร์ทนะครับ กดไดสตาร์ทครับ ถ้ามันติดเร่งตามรอบน้ำมันที่ผมจ่ายนะครับ แสดงว่า เกี่ยวกับ ทางเดินน้ำมันทางเดินน้ำมันหรือว่า ทางเดินน้ำมันหรือว่าคาร์บูเรเตอร์นี่แหละครับ เพราะว่าถ้ามันติดนะครับ แสดงว่าเครื่องยังฟิตโอเคนะครับ ก็ไปลองกันเลยนะครับ ก็ใช้น้ำมันนะครับ ผมก็จะใช้น้ำมันนะครับ ใส่ขวดแล้วก็เจาะรูนะครับ แล้วก็ผมก็จะฉีดเลี้ยงเข้าไปแล้วก็กดไดสตาร์ทนะครับ ก็ไปรอชมกันได้เลยครับ เปิดกุญแจแล้วก็ กดไดสตาร์ทเลยนะครับก่อนกดไดก็ เอาน้ำมันใส่นิดนึงแล้วก็กดไดสตาร์ทเลยนะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับสำหรับใช้น้ำมันล่อนะครับ เป็นจังหวะนะครับ เครื่องยนต์ฟิตเปี้ยนะครับ ไฟหัวเทียนมาดีนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นระบบไฟชาร์จ แล้วก็น่าจะเป็นแบตเตอรี่แอมป์สูงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าแบต 5 แอมป์ผมว่าแลกไม่ค่อยไหวนะครับ จากเมื่อกี้ เครื่องฟิตมากที่ผมน้ำมันใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่น้ำมันไปก่อนนะครับนิดนึงครับแล้วก็กดไดสตาร์ทเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเอาน้ำมันใส่เลี้ยงรอดครับ ที่เหลือก็จะเป็นระบบคาบูทางเดินอากาศนะครับ เกี่ยวกับ ตั้งแต่คอลิดนี้ขึ้นไปล้วนๆเลยนะครับเครื่องสมบูรณ์นะครับ หัวเทียนสมบูรณ์นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นระบบน้ำมันระบบอากาศ แล้วก็ไฟแบตเตอรี่ไฟชาร์จ ก็ เหลือประมาณนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้รื้อออกมารื้อแบตอะไรเปลี่ยนแบต ก็ต้องได้หาแบตมาลอง ก็ต้องได้หาแบตมาใส่ประมาณ6 แอมป์ 7 แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ รออะไรให้สมบูรณ์ก่อน นี่ก็จะเป็นสภาพลูกชักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ เพื่อนๆก็ สามารถ ใช้วิธีนี้ได้นะครับสำหรับรถคาร์บูเรเตอร์นะครับ ใช้น้ำมัน ล่อมันไปที่ ปากท่อไอดีเลยนะครับ ถอดคาบูออกแล้วล่อแบบนี้ล่อเป็นจังหวะ ถ้ารถสตาร์ทติดได้อย่างนี้คือ เครื่องโอเคนะครับ ไฟหัวเทียนมา ไฟหัวเทียนมาปกตินะครับ นี่ก็จะเป็นคอยหัวเทียน ใหญ่มากนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวิธีเช็ครถ RYUKA ตัวนี้นะครับ150 cc นี่ก็จะเป็นขีดวัดน้ำมันนะครับ มี low กับ high นะครับเอารถตั้งตรงนะครับ แล้วก็วัดน้ำมันให้อยู่ประมาณ ขีดตัวนี้ครับ ถ้าเกินแสดงว่าน้ำมันเยอะเกินนะครับ ให้อยู่ประมาณขีดล่างนะครับ เอารถตั้งให้ตรงนะครับ จับรถตั้งตรงแล้วก็มาดูนะครับ ถ้าเลยขึ้นไปก็แสดงว่าเติมเยอะเกินไปนะครับ ถ้าลดลงก็แสดงว่าน้ำมันน้อยนะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็กดติดตามกันเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับเจ้า RYUKA FLY 150 cc นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าต่อนะครับ มาสนุกกันต่อนะครับ สวัสดีครับ